โอ้โห โคตรแรงอ่ะ ดูดิ โคตร โอ พี พายุเพชร เฮ้ย อะไร แต่ว่า damage มันก็แบบค่อนข้างต่ำนะทุกคนโอ้โหน้ำกระฉูดกระเด็นกระจุยกระจาย เออฟ้าผ่า อาวุธใหม่ ทุกคน spoil อัปเดตใหม่นะครับผมดีโอ้โห ผมอยู่ในเซิร์ฟกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ได้ดาบมาครับทุกคน นี่นะฮะ Infernal Sword นะครับผม แล้วก็ได้ Wi-Fi มาด้วยนะครับผม Wi-Fi นะครับผม อันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาใช้ยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทุกคน ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ ใครที่อยากจะได้เพชรนะครับมาซื้ออาชีพใหม่ๆพวกนี้นะครับหรืออาชีพนี้หรืออาชีพนี้หรืออาชีพไหนๆก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเกมนี้มันฟาร์มเพชรยากซะเหลือเกินใช่ไหมครับทุกคน ก็สามารถเข้าไปดูรหัสไก่นะครับได้ที่ Choya Ch ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับหรือกดที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับมีตั้งแต่ หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน เพชรนะครับเนาะราคาย่อมเยานะครับก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับที่ Choya Ch ร้านของพี่เองนะครับน้องๆไม่โกงแน่นอน เดี๋ยวมาดูเรื่องดาบกันก่อนเลยนะครับผมเราสามารถตีแล้วแล้วก็แบบย่างสุกเลยนะทุกคนกินได้เลยนะครับอันนี้คือบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะครับนี่เห็นไหมตีปุ๊บแล้วแรงด้วยทุกคนตีกระต่ายแค่ทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองตีหมาป่าดูนี่ ตีหมาป่าตีหมาป่าสองทีนะครับนี่แล้วก็กินได้เลยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างดี แล้วมาติดไฟด้วยนะทุกคนดูเห็นไหมตีเมื่อกี้เห็นไหมตีแล้วมันติดไฟด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแป๊บนึงนะรอแป๊บนี่หมาป่าอัลฟาครับตีทีนึงเห็นไหมแล้วติดไฟครับทำ damage เรื่อยๆด้วยนะแต่ damage มันอยู่ได้ไม่นานนะทุกคนหมาป่าอัลฟาเนี่ยตีสองทีแรงนะทุกคนทำไปเล่นบอกเลยว่าแรงนะฮะนี่คุณดูนะประมาณสองทีอ่ะโคตรเจ๋งอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ Wi-Fi นะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าใช้ยังไงเดี๋ยวเราใช้กับพวกเคอร์ติสกันดีกว่าปาไปเลย ดู ดูดิทุกคน โอ้โห โคตรแรงอ่ะ ดูดิ โคตร โอ พี โคตรแรงแล้ว แล้ว แล้วเราไม่โดน damage เลยทุกคน ดูดิ โอ พี จัด นี่เราล่อมาโดนไฟได้เลยนะครับ แรงจัด ดูอาวุธใหม่ patch นี้นะครับ หือ ถ้าถามว่าแรงไหมมันก็แรงครับทุกคน แต่ว่าใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะดูดิ นานอยู่นะ กว่าจะตายแต่ละตัว ถ้าถามว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับ Wi-Fi เนี่ย ถ้าถามว่ามันดีไหม ก็ค่อนข้างดีนะครับ ในการแบบว่าเอามาลงแบบช่วยเด็กในถ้ำใช่ไหมเออ ช่วยเด็กในถ้ำหรือเอาลง stronghold เนี่ยที่แบบว่ามันยืนเนี่ยเยอะๆอย่างเงี้ย ถือว่าคุ้มไหมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แต่ถ้าเอาไปล่าพวกหมาป่าเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะยังไม่ค่อยคุ้มนะฮะ เดี๋ยวผมขอกลับบ้านไปเอา gem ก่อน โอ้โห diamond spawn รัวๆเลยครับทุกคน โอ้โห เขา spawn diamond ให้เพียบเลย เดี๋ยวผมกลับไปเก็บก่อน พายุ พายุเพชร พายุเพชรมา ทุกคน พายุเพชร โอ้โห โอ้โห โอ้อุ้ย เพียบ เพชรเพียบเลยครับทุกคน โอ้โห เก็บเลยครับผม เพราะว่ามันใกล้อัปเดตแล้วนะ เขาเลย spawn ให้เพียบเลยครับ เก็บหมด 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 โอ้โห เพียบ เก็บ เก็บ โอ้โห เยอะมากนะครับผม แล้วมันก็จะมีบอสใหม่ด้วยทุกคนมีบอสใหม่นะครับเมื่อกี้มันเกิดขึ้นมาตรงกลางแล้วนะครับแต่ว่าผมถ่ายไม่ทันนะครับเดี๋ยวรออัปเดตเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าเออในอัปเดตเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะโอ้ล่าสุดตอนนี้ <laughs> บินแล้วครับทุกคน ทั้งช้างแมมมอสทั้งบินอัปเดตดี เสกอะไรให้เราเล่นเพียบเลยครับทุกคนอะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้ยมึนหัว บินไปแล้วช้างแมมมอส ช้างแมมมอสก็มี นะครับโอ้ ลอยละลิ้วเลย <laughs> โอ้ยมีคนบุกแคมป์ไฟนี่เดี๋ยวเราจะใช้ดาบสู้นี่สามทีตาย นี่แรงอยู่นะทุกคนแรงอยู่นะ นี่ ถือว่าแรงเลยนะฮะ นี่ ถือว่าเจ๋งแจ๋วแล้วมันติด damage ไฟด้วยทุกคน ไฟมันเผาเรื่อยๆนะทุกคนโคตรดีเดี๋ยวเราลองเอาดาบไฟเนี่ยไปสู้กับพวกหมีบ้างดีกว่าเออหมีมันถึกนะทุกคนไปดูกันนะครับว่าพวกหมีเนี่ยเราจะไหวไหมอ่ะหมีธรรมดาหมีธรรมดาก่อนนะครับหมีธรรมดาอันนี้ สองสามสี่ห้าหก หกทีเลยนะทุกคนแต่ผมกำลังจะตายโอ้โห จะบ้าตาย ลองดูกับหมีดำนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณห้าถึงหกทีนะทุกคนนะแล้วเนื้อก็หม่ำได้ด้วยแต่ก็แต่ก็ไม่มีอะไรแรงเท่าแอดมินแอคนะทุกคน <laughs> ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรแรงเท่าแอดมินแอคแล้ว ทีเดียวโอ้ยโอ้ยลุมลุม นี่ทีเดียวทีเดียวทีเดียวเออทีเดียวเห็นไหมแอดมินแอค ทีเดียวเท่านั้นนะ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto หรือเกมแนว เอ เอฟ เค และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะมาแนะนำ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดคอมเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือไม่อยากเปิดทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองแบตเปลืองค่าเน็ตเปลืองค่าไฟ UgPhone จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone ก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ หรือใส่โค้ดโชยะก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยเช่นกัน
โอเคครับผมกิจกรรมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็ประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาหน้าล็อบบี้นะครับนี่เราจะเห็นเลยนะครับว่ามีอีเวนต์ใหม่มานะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับมีแบบว่าให้เราทำภารกิจทั้งสี่ภารกิจนะครับแล้วก็จะได้พวกของใหม่ๆเพียบเลยนะครับทั้ง diamond แล้วก็ blue flame แล้วก็ของตกแต่งนะฮะอีกหลายๆอย่างนะครับผมโดยภารกิจสี่อย่างนะครับในอาทิตย์นี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมทำอะไรเนี่ย Mystery Action นะครับภารกิจลึกลับนะครับไม่รู้ให้ทำอะไรอันนี้นะครับงงมากนะครับผมและอันที่สองเนี่ยก็คือให้เรานะครับฆ่าแมงป่องนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะครับอันที่สามนะครับอันนี้น่าจะเป็นการ craft ammo box นะครับผมเนาะทั้งหมดนะครับห้าสิบครั้งนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นไอเทมใหม่หรืออะไรยังไงหรือไอเทมเดิมที่เราแลกพวกกระสุนกันนะทุกคนเออผมไม่แน่ใจนะยังไม่เข้าไปดูเลยแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราต้องตายด้วยนะครับภูเขาไฟโดยลาวาหรืออะไรยังไงนะครับหรือต้อง เอาของไปใส่เหรอหรือยังไงไม่รู้เลยเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันนะไม่รู้ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่ามีอัปเดตอะไรกันมาบ้างไปเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคครับผมนี่นะฮะอัปเดตใหม่นี่พื้นที่ใหม่อย่างนี้เลยนะฮะโอ้โห อันนี้คือยังเปิดไม่ครบนะทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไร อันนี้อะไรอ่ะทุกคน เฮ้ยอ๋อแมงป่อง อ๋อแมงป่องมันจะอยู่อย่างนี้ทุกคนผมว่าตาอะไรโอ้โหตกใจหมดโอเคตรงนู้นมีกล่องเดี๋ยวเราลองเปิดกล่องดูนะฮะนี่ต้องออบบี้นิดนึงนะฮะนี่มีกล่องใหม่ทุกคน ดู กล่องใหม่โคตรเท่นะฮะดูกล้องแก๊งไปหน่อยแต่ก็เท่ดีนะผมว่าเท่ไหมผมว่าเท่นะทุกคนถ่ายรูปไปก่อน อ่ะลองเปิดกล่องดู กล่องแรกนะครับได้อะไรบูปินลาวาเฮ้ย อะไรอะทุกคน เฮ้ยมันเป็น มันเป็นกับดักระเบิดเหรอ เฮ้ย เท่อยู่นะเดี๋ยวลองดูลองใช้ดูนะ ไหนมาลองวางดูทุกคนเฮ้ยมันมีระบบใหม่ด้วยนะทุกคนนี่ snap to grid คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง คือมันจะวางง่ายขึ้นกันเหรออ่า โอเคพอเข้าใจนะครับอ่ะ วางแล้วเป็นยังไงต่อ ต้องรอคนมาเหยียบใช่ไหมอันนี้นะฮะ โหดูดิดูหน้าตามัน หน้าตาไม่น่าเหยียบอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวรอนะครับรอให้มีคนมาเหยียบแล้วกันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงโอเคตอนนี้นะครับไฟเรานะครับก็เวลห้าแล้วทุกคนนี่เกือบเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันดูนะฮะโอ้โหดูดิทุกคนเหมือนพื้นที่รกร้างโหโคตรเท่เอาจริงผมชอบกับหิมะอีกอะตอนแรกผมนึกว่าเข้ามามันจะแบบเอ้ยมีเกรดความร้อนแบบร้อนเกินเอ้ยเราต้องทำชุดแบบว่ากันความร้อนอะไรอย่างนี้เออแต่ไม่ต้องทำว่ะทุกคนนี่เข้าไปได้เลยโอเคนะฮะ เปิดกล่องเราจะหาอาวุธใหม่นะครับผมมันมีอาวุธมีเกราะมีไอเทมใหม่ๆเพียบเลยนะเขาบอกนะ อ่ะได้ลาวามาอีกแล้วครับทุกคนนะโอ้โห อ่ะเดี๋ยวไปดูหาต่อเฮ้ยดีดีดีล่อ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 ครับล่อโดนระเบิดล่อโดนระเบิด อ๋อ มันเป็นลาวามาอย่างนี้อ๋อโอเคนะครับแต่ว่า damage มันก็แบบค่อนข้างต่ำนะทุกคน ดูดิกว่าจะตายนานมากนะ <laughs> กว่าจะตาย กว่าจะตายค่อนข้างนานเลยโอ้มาทำงานอย่างนี้นี่เอง Volcano เขาบอกว่า the volcano is hungry คือเราต้องหาอะไรมาใส่งั้นเหรอหรือว่าอะไรไงเราต้องเคลียร์มอนหรือว่าเราต้องโยนลงโยนลงไป เฮ้ยจริง เฮ้ยจริง โอ้โห โยนลงไปอย่างนี้ โอ้โหน้ำกระฉูดกระเด็นกระจุยกระจาย อ่า เราต้องหาทั้งหมดอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอีกหกครับผมทั้งหมดแปดเรียบร้อยนะครับผม อุ้ย ได้อะไร ได้ gem Really เออฟ้าผ่า อ๋อหรือว่ามันอาจจะเป็นขั้นหรือเปล่าทุกคนมันอาจจะใช้ได้อีกนะครับมันอาจจะเอามาป้อนได้อีกปะป้อนได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมลองเอามาป้อนดูนะครับ อ่ะลองดู ฮึบ อ่ะได้จริงด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปหาเคอร์ติสมาใส่ก่อนแป๊บหนึ่งโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มานะครับนี่เคอร์ติสทั้งหมดนะครับสิบห้าตัวนะครับผมสิบห้าคนโอเคเดี๋ยวผมจะเอามานะครับบูชายัน รอบที่สองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ อ่าเฮ้ยเราเหลืออีกแปดตัวครับผมน่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะทุกคน ได้เป็นอะไร รอบนี้ได้เป็น gem สีเขียว อ่ะเดี๋ยวเราน่าจะได้อีกรอบหนึ่ง นะฮะ อ่าเฮ้ยรอบนี้ได้เป็นอะไรเนี่ย crossbow อาวุธใหม่ทุกคน crossbow อาวุธใหม่ ใช้ยังไง อยากรู้ อุ้ย infinity โอ้โหเฮ้ย reload ไม่นานแรงไหม ลองยิงดู เฮ้ยมันมีย้อยด้วยทุกคน เฮ้ยมัน crossbow ของเนี่ยพวกเคอร์ติสอะที่มันเคยที่เขาใช้กันอะ เนี่ยอันเดียวกันเลยเสียงเดียวกันเลยเฮ้ยเฮ้ยหมาป่าเฮ้ยหมาป่าก็ได้โอเคเดี๋ยวผมจะยิงหันหลังอย่างนี้ปั๊มได้เลย <laughs> หันหลังแล้วก็ให้หมาป่าเกิดหล่นลงไปเนี่ยเอาละรีบไปทำกันเลยอย่างนี้เนี่ย เห็นไหมดูหมาป่าเกิดแล้วหล่นลงไปเนี่ยไปแล้วเนี่ยมันนับด้วย โอ้โห ครั้งที่สามครั้งที่สามเป็น gem คือมันมีแค่สองอย่างนี้เหรอ gem แดงกับ gem เขียวคือมันมีแค่นี้เองเหรอคือมันไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอครับแต่ตอนนี้ผมก็เจอสถานที่แปลกๆนะครับตรงนี้นี่ระหว่างผมหาเคอร์ติสอยู่นะฮะผมก็เจอตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะฮะอาจจะมีอาวุธหรือเกราะอะไรพวกนี้ไหมที่เขาเคยบอกอะนะฮะเออไปเดี๋ยวลองขึ้นไปดูตรงนี้นะครับก็เป็นจุดปลอดภัยนะครับเออเอาไว้หลบกวางหลบนกฮูกได้นะครับถือว่าโอเคอยู่ ตรงนี้เขาบอกว่าเหมือนเอาน้ำมันมาแลกเป็นกระสุนได้นะครับเออถือว่าดีนะครับในช่วง late game นะครับอ่าแล้วผมพอจะนึกออกแล้วผมว่าน่าจะคือตรงนี้นะทุกคนที่เขาบอกว่าให้ทำภารกิจนะครับให้เราแบบว่า ทำอะไรนะ craft ของใช่ตรงนี้ปะเออนี่ผมไม่ชัวร์นะว่าใช่หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะอาจจะใช่นะฮะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรอ๋อเนี่ยมีกล่องให้เปิดอยู่ตรงนี้นะฮะเฮ้ยนี่ไง ดาบวู้ แสดงว่าเราสามารถหาดาบได้จากตรงนี้นะครับพวกของอะไรพวกนี้นะฮะเออให้เพื่อนมาเปิดให้อะไรอย่างงี้แล้วแล้วดูทุกคนเพื่อนผมเปิดได้ Infernal Sack โอ้โหไอเทมใหม่ปกตินะครับอันสูงสุดนะครับ Giant เนี่ยมันจะได้ประมาณยี่สิบห้านะครับ Infernal จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราดูกัน <laughs> ยี่สิบฮะทำไมมันกากกว่า Giant เนี่ยกากกว่า Giant เฉยเลยอันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับนี่เอานะฮะน้ำมันใส่นะครับเพื่อแลกเป็นกระสุนใส่แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลย อ๋อนี่ไงได้แล้ว ต้องรอใส่แล้วก็ต้องรอ แล้วได้กระสุนออกมา เป็นกระสุนของรีวอลเวอร์ ถือว่าก็ก็ดีในช่วงปลายเกมนะครับ เพราะว่าปลายเกมเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้กองไฟเท่าไหร่แล้วนะฮะ เพราะว่าถังน้ำมงถังน้ำมันมันก็จะเหลือๆนะครับ เออ ก็จะได้เอามาย่อยนะครับ เปลี่ยนเป็นกระสุนแทนนะฮะอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถนะครับของเจ้า Infernal Sack นะครับ ก็คือนะครับเราสามารถเก็บเนื้อแล้วมันสุกเลยนะทุกคน เก็บปุ๊บนะครับ แล้วปล่อยออกมาแบบนี้ นี่เห็นไหมสามารถกินได้เลยนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งความสามารถนะครับ นี่เห็นไหม เก็บ เห็นไหมสุกเลยนะครับผมนะฮะถุงมันร้อนมาก <laughs> เออหลักๆก็ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ก็รีวิวไปหมดแล้วเนาะสำหรับ patch นี้นะครับ แล้วก็คลาสใหม่ไม่มีนะครับนอนใน patch นี้โคตรซิงเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะทุกคน และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โชยะกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย